ในข้อนี้ครับเราจะมาดูนะครับว่าเราจะหา รากที่4นะครับของ 81 a กำลัง 24 b กำลัง 8 นะครับ คราวนี้เรามาดูก่อนเลยว่าเราจะเริ่มจากตรงไหน 81 ก่อน ดีไหมฮะ81 81 นี่เกิดจากอะไร ถามตัวเองอย่างนี้ตลอดนะครับ 2 เอา 3 หารดีกว่าไหม3 3 อะไรได้ 81 3 2 6 ใช่ไหมฮะ7 8 3 7 21 เอา 3 หารได้อีกไหม3 หารได้นะ3 9 27 เอา 3 หารได้อีกไหม3 หารได้อีก3 3 9 นะครับเพราะฉะนั้น 81 นี่เกิดจากอะไรครับ3คูณกัน4ครั้งนะครับ ย่อๆเลยนะครับ3คูณกัน4ครั้งก็คือ3ยกกำลังเท่าไหร่นะครับยกกำลัง4นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ a กำลังเท่าไหร่นะครับกำลัง24 a กำลัง24เราต้องการแบ่งเราต้องการถอด a กำลัง24ใช่ไหมครับก็เอา4ไปหาร24ได้กี่ครั้งครับ4 6 24ใช่ไหมครับ4 6 24ก็คือ a กำลัง6นะครับ กี่ครั้ง4ครับ ยกกำลัง4เข้าใจไหมครับเอา4ไปหาร24 4 6 24ใช่ไหมครับแสดงว่าแบ่งเท่ากันกี่ครั้ง4ครั้ง นะครับ ต่อไป ดูที่ b กำลัง8นะครับจะง่ายทันทีเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย นะครับ b กำลัง8เอา4ไปหาร8ได้กี่ครั้งครับ4 2 8 b กำลัง2แบ่งกี่ครั้งครับ4ครั้ง เห็นไหมครับก็จะเหมือนกับข้อที่แล้วมาแต่อันนี้ทำให้ย่อๆนะครับสั้น ง่ายได้ใจความนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า81เท่าไหร่นะครับ a กำลัง24 b กำลังเท่าไหร่นะครับกำลัง8ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่นะครับ3ยกกำลัง4คูณกับเท่าไหร่นะครับ a กำลัง6วงเล็บยกกำลัง4นะครับเพราะเราทำให้เป็นรูปอยู่ในรูปของกำลัง4ให้หมดเห็นไหมครับ b กำลัง2วงเล็บยกกำลังเท่าไหร่นะครับกำลัง4เห็นไหมครับเราทำให้อยู่ในรูปกำลัง4ทั้งสองด้านถอด รากที่เท่าไหร่นะครับถอดรากที่4อันนี้ก็เช่นเดียวกันถอดรากที่เท่าไหร่นะครับถอดรากที่4ถอดรากที่4คือไงครับมี4ตัวนะครับคูณกัน4ตัวเอาออกมาตัวหนึ่ง3ยกกำลัง4ก็คือ3คูณกัน4ตัวใช่ไหมครับออกมาตัวหนึ่งก็เหลือ ก็จะได้3 a กำลัง6วงเล็บยกกำลัง4ก็คือ a กำลัง6คูณกัน4ตัวใช่ไหมครับ คูณกับออกมาตัวหนึ่งก็ได้ a กำลัง6นะครับ เช่นทำนองเดียวกันครับ b กำลัง2คูณกัน4ตัวก็คือยกกำลัง4นะครับ เอาออกมาก็คือ b ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ ยกกำลัง2เห็นไหมครับไม่ยากสั้นๆได้ใจความ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบมาว่ารากที่4ของเท่าไหร่นะครับ 81a กำลัง24 b กำลัง8ก็คือ 3a กำลัง6 b กำลัง2โอเคนะครับจำเทคนิคเอาไว้นะครับง่ายๆ